สวัสดีครับ วันนี้เรามาเล่น Roblox กันอีกแล้วนะครับผม วันนี้ Roblox แบบนี้ก็จะเป็นแบบMarble Run ก็จะเป็นแบบที่เรานะผมถูกฝังตัวลงไปในลูกแก้ว แล้วเราก็จะไหลตามทางอะไรประมาณนั้นนะผม มีสีให้เลือกมากมายเลยนะผมหลังจากที่ผมนับคร่าวๆก็จะประมาณสัก10กว่าสีนะผม10กว่าสี12สี11สีอะไรประมาณนั้นนะครับผมโอเคเราจะมาเริ่มต้นด้วยสีแรกนะผมสีก็จะเป็นสีฟ้าอ่อนนะผม โอเคมาแล้ววิธีการเล่นก็คือให้เราคลิกที่ไอ้ปุ่มเขียวๆนี้มันก็จะไหลไปตามทางที่เราให้มานะผม อันนี้ก็ลงไหลลงรูนะครับผมเนาะ เหมือนกับเรานอนตายในนั้นอะอะไรประมาณนั้นนะผม แต่ถามว่ามันไหลตามรางไหมก็บอกคำเดียวเลยนะครับว่ามันไม่เคยไหลตามราง มันจะมีวางลูกแก้วถ้าผมที่ฉีกทุกกฎของฟิสิกส์นะผม ไหลออกมาจากทางที่เขากำหนดไว้ให้นะผมผมลองเล่นแล้วครับผมก็มีจริงๆนะผมมีจริงๆเนาะ คือเหมือนกับการวางกลไกของเขามันยังไม่ค่อยโอเคสมบูรณ์นะเท่าไหร่นะผมแต่เราก็ ลองมาเยี่ยมชมแมปของเขาดูอะไรประมาณนั้นนะผมเป็นการ
Okay.
อัดคลิปให้ทุกคนได้ดูเลยแล้วกันนะผมใครอยากเล่นแบบนี้เดี๋ยวผมจะทิ้งชื่อ แมปไว้ให้ด้านล่างนะผมเป็นชื่อนะผมเป็นชื่อเนาะไม่ใช่ลิงก์นะครับผมโอเค กว่าจะไหลนี่ครับผมนี่ครับผมไหลจัดตามทางเลยผมแล้วก็เด้งแล้วก็ถึงด้านล่างนะครับผมโอเค แล้วแต่คนก็อาจจะสงสัยครับว่าแล้วมันจะออกยังไงล่ะเราก็ต้องรอให้มันไหลไปตรงจุดศูนย์กลางไอ้ตรงใสๆนะครับผมถ้าเราโดนเมื่อไหร่มันก็จะแตกตัวมาเองนะผมแล้วเราก็จะเดินได้นะครับผม เป็นประมาณนี้เนาะ โอเคเราลงมาตรงจุดศูนย์กลางแล้วนะผม ต่อไปเดี๋ยวเราจะใช้เป็นสีเหลืองนะผมเราได้มาทั้งหมด 1,000 point นะผม สีเหลืองนะครับผมโอเคกดปุ่มเหมือนเดิม ไหลไป ตามทางโอ้โหยาวเลยนะผมโอ้โหยาวมากๆนะ ถ้าทุกคนเราดูดีๆมันก็จะยาวๆนะผม ไหลอย่างแรงไหลอย่างแรง ความเร็วล้านกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผมเนาะ คือลักษณะอันนี้เนี่ยนะผมมันจะไหลไปตามโอ้โห โอ้โหโอเคอันนี้ไหลมาตามรางนะผมสุดยอดอันนี้ไหลตามรางเลยจ้า ไหลตามกลไกที่เขาวางมาให้นะผม ซึ่งผมไม่เกลียดเวลานี้มากๆเลยตอนที่เราต้องมารอมันไหลตรง จุดศูนย์กลางนะผมคือมันจะหมุนวนๆๆๆอย่างเงี้ยนะผมมันทำให้คลิปมีเวลานานมากขึ้น งั้นผมก็ต้อง ขออภัยทุกคนนะผมจะต้องทำการตัดส่วนนี้ที่มัน ต้องรอนานเนี่ยนะผมทิ้งไปนะจ๊ะ โอเคเรามาสีที่3กันต่อแล้วครับผม สีที่3อันนี้เป็นสีเขียวอ่อนนะครับผม คลิกไปเหมือนเดิมเลยนะผม แล้วก็รอมันไหล อันนี้เป็นท่อนะครับผม ไหลวืบลงไป ไหลด้วยความเร็วสูงนะผม ลงหลุม ลงไม่ถึงนะผม แล้วก็มาลงสีฟ้าแทน เอายังไงเนี่ย โอ้โห โอ้โห มาลงสีเนื้อแทน เอายังไงต่อ อ๋อ นี่ก็ลงตามแถวสีส้มนะผม เอาแล้วก็ลงรู โอ้ย แล้วก็กระเด็นมาไกลเลย สุดยอด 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 การวางกลไก ดีเยี่ยม โอเคเดี๋ยวผมก็ทำการตัดช่วงเวลาที่ทิ้งไปก็แล้วกันนะครับผม เดี๋ยวเราไปรอดูตอนสีที่4แล้วกันนะครับผม โอเคเรามาสีที่4กันแล้วนะครับผม เดี๋ยวสีนี้เราจะเอาเป็นสีแดงนะครับผม สีแดงเนาะ สีแดงแดงฤทธิ์นะครับผม ดูจากสีแดงทางก็ค่อนข้างที่จะ ยาวนิดนึงนะครับผม ค่อนข้างยาวเนาะ โอเค แล้วก็ไหลตามรางไปนะผม อันนี้ก็หยุดแล้วก็ ไหลลงรูไปแล้วก็ลงอันนี้นะผม โอเค มีเพื่อนไปก่อนเราแล้ว1คนนะผม โอเค รอมันไหลลงรูก่อนนะครับ โอ้โห มาคนอีกคนหนึ่งนะผม ใครจะลงรูก่อน เพื่อนยังลงรูก่อนนะผม ดูความช้าของมันนะผม เอาแล้วเราก็ไหลแรงแล้วก็ตกไปเลยครับผม โอ้ ฉีกทุกกฎของฟิสิกส์จริงๆครับผม คือมันลงมาแบบไม่ตามทางนะผมเนาะ โอ้โห อันนี้แตกเร็วมากเลยนะครับผม โอเค แล้วก็กลับไปสีที่5กันเลยดีกว่า โอเค เรากลับมาแล้วนะผม เรากลับมาแล้ว เราก็จะได้ทั้งหมดเป็นสีที่5นะผม สีนี้เป็นสีม่วงนะผม สีม่วงเนาะ โอเค เราก็ไหลตามรางเหมือนเดิม อันนี้รางค่อนข้างยาว ยาวไปถึงฝั่งนู้นเลยผม แล้วก็ปิว อ๋อ ไม่ปิว ไม่ปิวนะผม เอ้า แล้วก็ติด เอ้า ยังไงอะ แล้วก็ติดเหรอ อ๋อ ไม่ติด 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 โอเค นึกว่าต้องเอา แล้วก็กระเด็นลงไปเลย โอ้โห มันจะมีสักสีหนึ่งที่ไหลตามรางไหมเนี่ย ฮัลโหล โอ้โห นะครับผม คือมันไม่ไหลตามรางจริงๆนะผม อันนี้มันก็แก้ไม่ได้อะเนอะ โอ้ มีอันนั้นด้วย มีบอลสีเหลืองด้วยนะผม โอเค เราก็รอตามันไหลลงตรงกลางครับผม เดี๋ยวผมทำการตัดช่วงเวลานี้ทิ้งนะครับผม โอเค มาสีต่อไปกันเลยดีกว่าครับผม อันนี้เป็นสีสุดท้ายนะผม ที่จริงจะมีทั้งหมด2สีนะผม แต่ว่าสีสุดท้ายนะผม เหมือนเกมมันหลุดนะผม ผมก็เลยต้องตัดสีม่วงทิ้งออกไปนะผม ก็เลยเหลือแค่สีเดียวนะผม ก็ไม่ต้องตกใจอะไรนะผม โอเค อันนี้จะไหลตามรางหรือเปล่า มาลุ้นกันดีกว่า ก็คงจะไม่ไหลนะผม ก็คงจะติดอย่างนี้ผม โอเค กระเด็นไป รอเวลามันหลุดนะครับผม โอเค งั้นวันนี้นะครับผม ผมก็ต้องขอกราบขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะผม ต้องกราบขออภัยทุกคนที่สีบางสีมันไม่ไหลตามรางนะผม โอเคสำหรับวันนี้นะผมใครปิดคลิปก็ปิดไปเลยนะผมมันไม่มีอะไรแล้วผมสำหรับวันนี้นะผมถ้าใครชอบก็กดไลค์กดติดตามนะผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ